ยันยั่ว
หน้าตาคนงาม
ยันยั่ว
ต้นมิ่งกอไก่ว่าซั่น
มึงดูคือกันอยู่บ่เอ้ยกับน้องหามึงดูฮะ มึงก่อน
กินกินขนาดนั้น
พวกเจ้าล็อกรถดีอยู่บ่ซั่นน่ะ
โอ้ไม่ดิ
บ่แม่นเซกันหมดละบ่ไปงานน่ะ สิเฮ็ดได้บ่คนเล็บสวยนี่นะ
ใช่ ยาน
ยานแมวยานปาดนิ้ว
มันมันตายแล้วมัน
คำโดนสิกลับก่อนบ่แม่นที่จริงแล้วคำโดนจะลงไว้นี่
อ้ายว่าซั่น
ผมมี
<laughs> เอาท่าเมื่อกี้อีกดูอาเซง
ว่ามา ตันนวลนี่ที่เจ้าคนนี้
หิวซาบวนวัว
น้องว่ามา
มันมาเวียนหัวมานอนพักก่อนจ้ะ เดี๋ยวเฮ็ดบ่เป็นจัง บอกให้น้องมันไปเฮ็ดบ่แม่นเนาะ บ่แม่น เดี๋ยวกินหมดสิบอกน้องมันไปเมียน
ว่ามันต้านอย่าง
อ๋ออันเซ็งบ่บอกไอ้ฟาร์มได้กดบ่ได้เมื่อกี้นี่นะ
เอาน้ำตาล น้ำตาล น่าจะให้มันให้มันตัว
แซ่บอยู่บ่
แจกไล่
แซ่บเนาะ นาลาแซ่บเนาะ กินบ่หมดแล้วนาลานี่เฮ็ดหน้าตาแบบนั้นนี่
นี่จะจะไม่เปลี่ยนหาง
โอ้
น้ำข้าวปุ้น
มาหอดปึ๊บน้องมันก็ตักเลยใต้เลยเตียนนั่นน่ะ
แม่น่ะเอามาดม
ต่อตุ้ยแล้ว
เออคุยแล้วเนาะ
<laughs> แข้งแล้ว
จักโลน้องมัด
ยังที่นี่ยังมีอีกอาจจะรอกระบอก
เออเอาจักโลกระบอกว่าซัด
เฮ้ยเออมด
เอาไปสั่งเบิ่ง
แสดงว่ามีหลายซะนะ
กัดมดกัด
มาหอดปึ๊บบ่พูดพร่ำทำเพลงเลยน้องมันเฮ็ดตักเลย
น้ำยันน้ำมาพอไฟโอ้ไฟดับอีก
เนาะ
กำลังใด
เออ นำบ่พอใส่อีหลีได้ถ้าไฟดับนี่บ่ได้เฮ็ดแท้ๆมีแต่ครัวป้านี่แหละไว้ก่อน มาสั่งเบิ่งดู
เขาเอา เขาเอาไฟมาดังเลยเหรอเนาะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนเพราะว่าไฟดับได้นำบ่ได้
ดังเลยด้วย เออ
อ้าว
ถ้า
ว่ามา
ฮะ
อันโจยาวนุ่งตั้งนุ่งตั้งนุ่งตั้ง
ก็ล้างผัก ล้างผักซอยผักแล้วก็เอาน้ำคั่วปลาหั่นแล้วก็ต้มปลาเด้ นี่
สามร้อยโลนะอันนี้
สิ่งม่านเด้อันนี้นะ <laughs> สั่งหมูตลอดทุกทุกงวดที่ได้ขายหมู
อ๋อปลาปลานิลธรรมชาติเราสิเป็นสีขาวเนาะ บ่แม่นธรรมชาติแล้วเนาะ ปลานิลเลี้ยงพี่น้องปลานิลซื้อมาเลี้ยง กำลังเสียมาสั่งอ่ะ กิโลเบิ่งว่าสิได้จักโล
ไฟก่อนสนะ
เอามาคนก่อนได้จักโลละน้ำหนักลดหรือขึ้น
กินได้หนึ่ง
ขึ้นเท่าไหร่
ขึ้นละโอ้โหอา
ห้าสิบเจ็ด
อาการดีขึ้นมาได้แล้วเนาะ
ห้าสิบเจ็ดจุด
เจ็ดขีดแปดขีด
เออห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด
อาการดีขึ้นแล้วก็น้ำหนักก็ขึ้นพร้อมเลย
สั่งเลยฟาร์มดู
ตอนนั้นเจ็ดโลสี่ขีดเดี๋ยวนี้เจ็ดขีดอ่ะ
เท่าไรน้องมันเบิ่งดูไอ้ฟาร์มจักโล
แปดสิบ
โอ้โห
โอ้โห
แปดสิบจุดห้า
โอ้คนงามตัวนี้
จุดหก
พอดีงาม
เปิดลองปะ
ใส่ ไอ้ลองมึงดู
โอ้ปะซอกก็ซอกซะนะ เอาตัวน้อยออกซอกเอาตัวใหญ่เข้ามาโอ้กุลี กระต่ายนาย การตายนาย
ตัวใดมันน้อยมันก็ใหญ่เด้
แสดงว่าลุงเอาแต่เสาเด้เนาะ
บ่มาช่วย
เออเอาตัว
มันฮอน
ตัวนั้นหั่นแหละเออ
อันนี้นะ
บ่ฮู้ล่ะ
ตัวใหญ่ได้ฮะใหญ่ละฮะ ตัวนั้นน่ะ
เออนี่นี่ตัวนี้ใหญ่กว่า
ตาย
เอออย่างเนาะ
ตายก่อน
อืม นี่ ตัวนี้มันตัวน้องมันจับเมื่อกี้นี่วะ
มันก็สำคัญนะ
แทกไปแทกมาตัวนั้นยังใหญ่กว่า ยายาเอาสำนันน่ะ ถ้ามันอยากไล่ก็ได้ เออ ปกไว้
แม่จุงก็โอ้ยที่
ปกไว้เลย
มาแต่ฟาร์มหมูมันวะ
มาจากไหน
กุลี กุลีตอนนี้
มาตุ้งนั่นล่ะ
ฮะ ตอนมีหาย
เอื้อยไปก็ใกล้
โอ้กอไก่ตอนไปกอไก่ งิ่งนี่
ใกล้
งิ่งวิ่งข้อไก่
ตอนนี้ก็ไกลนี่ก็ไกล
มักแต่เพี้ยนกะโอ้นี่เลยหน้าตา คนงาม
นี่ยันยั่ว
หน้าตาคนงาม
ยันยั่ว
ตอนวิ่งกอไก่สั้น
บอกกับน้องหาเบิ่งดูฮะ เบิ่งก่อน
กินกินขนาดนั้น
นี่เอ้ยกับน้องนี่ คือกันอยู่บ่กินกันบ่ลงบ่ยังบ่ฮู้เลยเนาะคุณน้องยังน้อยอยู่เนาะ
มา เฮ็ดจังได
เอารถไฟอยู่หันก่อนซ้ำไม่มีคนรับติ
รถน้องมัน บ่ เข้าป่าหันไล่เทื่อแล้วพวกเจ้าล็อกรถดีอยู่บ่สนะ
ไม่
บ่แม่นเซกันหมดละบ่ไปงานน่ะ เอาเซ็งเฮ็ดอะไรส้นสูงนะ เพื่อยัง เพื่อยัง สุดท้ายแล้วก็ต้องได้ทอดออกคือเก้า บ่ทอดเตะ โอ้โหปักมันเปือนใส่เกิบสิบ่เปือนติ ถ้าพวกเจ้าหูทางทางนั้นนี่ ได้เนาะเปิดไหมเปิดเอาแล้วไหม บ่เปิดเลย หลอดไปหมดเลย พวกเจ้าแล้วพวกเจ้าหูได้จังได้ว่ามาทางพี่
แม่ทำบอกนะ
เออแม่เอ้ยฟาร์มบอก
แม่ทำมาบอกให้
<laughs> นั่นละนี่คือสิบ่ไหวแล้วนี่แหละ
ถ้าอยู่ไกลโพดได้
บ่ไกล อันนี้เป็นฟาร์มหมูเด้ เฮือนเข้าอยู่พุ่นเฮือนเข้าอยู่บอนทางเลี้ยวหั่นเด้ แล้วอันนี้เป็นฟาร์มหมูถ้าเลี้ยงหม้อบานล่ามันก็เหม็นเลย
ปันหม้อของหนูมันนะ
เออ แม่น ฟาร์มหมูน้องปลา เฮ็ดเลย ผ้าทองมันนี่นะ
สะอ่อนเด้เนาะเล็บ
<laughs> เล็บสวย สิเฮ็ดได้บ่คนเล็บสวยนี่นะ ยานแมวยานปาดนิ้ว
มันมันตายแล้วมันเป็นดอก
<laughs> น้องมันบอกว่ามันตายแล้วมันบ่เต้น บ่แม่น มันแข็งแล้ว
โอ้ คือว่าได้เลยวะ แต่บ่สร้างเฮ็ดที่วะ
<laughs> น้องมันซ่อนได้หั่นอาเซ็งเฮ็ดบ่เป็น อ้ายว่าซั่น <laughs> เอาท่าเมื่อกี้อีกดูอาเซ็ง
มันรู้ว่ามือจับเนี่ย
อยู่ซาบอนว่า
แต่ว่ามันว่าดึงจ่ายไปมันต้องคงมันหายเลยวะ
เห็นเขาเขาอันเข้าไปเฮ็ดเรียกอยู่งานปืนนั้นก็พี่ไปตลอดเลยแต่เขาก็ต้องมา อืม บักอันนั้นมันบักเกียนะ
<laughs> บักเกีย
ขึ้นก็ไป
เฮ็ดจังไดปลา
มันแต่แน่ว่า ซัวคาก่อนแล้ว เราเอามาต้มนะ เอาข่าเอาใบขี้หูดเอาหัวสิไข่ใส่หลายๆแล้วเราต้มต้มแล้วเราแกะเนื้อปลาออกมาแล้วเราก็ตำๆแล้วก็เอากะทิเอาอะไรทำไมใส่ เพราะว่าถ้าเราบ่ใส่ข่าบ่ใส่อันพวกเครื่องหอมหลายหั้นน่ะสิเฮ็ดให้ปลาคาว คุณรูปขึ้น
มัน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 
มันยิ้ม <laughs> มันมีแต่หัวติ
น้องอาเซงดอยตัวนี้มันบ่คือดอยสวรรค์ได้ <laughs> บ่คือดอยในเมืองได้ดอยตัวนี้นะ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มของ
เจ้า
ของเผ่ายูเมียน ก็เจ้าเฮ็ดทุกๆอ่ามื้อวันศีลบ่แม่นเนาะ
เราลืมมักนาว
ให้ถูกๆวันนี้ก็
มันสิ้นเนี่ยมันนี่ก็เจี้ย
ของ
ด้วยก็กี้นิ้วเสียก็จี้
ต่าง
เออกินเบียร์กินแต่เบียร์มันกินตอนน่ะบัดเฮาแล้วกินแต่ตอนก็สั่งกินเบียร์
แตกต่างกันหลายเนาะ
ให้กิน
เขาบ่ค่อยกินข้าว
ให้กินมาตามซ่องจัน
ถ้าดองอันถ้าดองคนลาวเราส่วนมากเขาสิเน้นเบียร์กันแหละน้องมันพักผ่อนแล้วอืมบอกน้องมันมาเวียนหัวมานอนพักผ่อนซะเดี๋ยวเฮ็ดบ่เป็นจังบอกให้น้องมันไปเฮ็ดบ่แม่นเนาะบ่แม่นเดี๋ยวกินหมดสิบอกน้องมันไปเมียน บ่แม่นแน่เนาะน้องมันเนาะ
เปรียบไปก็เหมือนดัง น้ำใจอายไหลมานั้น ขอให้น้องเจ้าจงสงสาร
ตั้งใจจะอาบน้ำ
อย่าปล่อยอายเลยผ่าน แดนสวรรค์แห่งนี้ไปไกล เวียงจันทน์สวรรค์หันไกลกันสุดขอบฟ้า แต่อายจะมา
โอเคเนาะหลังจากที่เราต้มปลาสุกแล้วก็สิเอาปลาออกแล้วก็สิเอาเครื่องหอมที่เราต้มพร้อมกับปลาหันมาตำก่อนเนาะพี่น้องเนาะส่วนมือตำเฮามื้อนี้ก็นี่ผู้นี้เลยทึกบังคับเนาะ <laughs> มือตำทึกบังคับให้มาตำตำคักๆเด้อเฮ็ดเป็นอยู่บ่หรือว่าเฮ็ดบ่เป็น <laughs> อาเซงเฮ็ดเป็นอยู่บ่
บ่ฮู้บ่เคยเฮ็ด
บ่เคยเฮ็ด <laughs> บ่เคยเฮ็ดเนาะมื้อนั้นก็เฮ็ดละเด้อยู่เฮือนน้องปะตังหั่นเด้ไผบอกจะบ่เบิ่ง <laughs> บ่ได้เด้เทื่อนี้เฮ็ดเฮ็ดแล้วจื้อไว้เด้อเทื่อนี้นะเขาถามแล้วบอกว่าสั่งเฮ็ดแล้วเด้อหูสูดแล้วเด้อ
เดี๋ยวนี้กุ้งหากินสัก
เออกินก่อนกุ้งหนุ่งนี่โอ้
ได้ว่าตู่จะเฮ็ดหยังก่อนนะ
โอเคเนาะได้แล้วก็เอามาใส่ผิ
ก็ได้
จัดไปเนาะน้องฟาร์มอันขางหม้อตื้มแล้วเนาะขางหม้อไว้แล้วก็เอาลูกซีนลงไปแล้วแล้วก็รอท้าให้น้องๆแกะปลาออกจากกลางปลาตำแล้วก็เอาไส้เนาะพี่น้องกำลังเฮ็ดนี่เลยช่วยกันคนละไม้คนละมือแบบนี้โอ้จังสิคักกินกระแซบแหละช่วยกันเฮ็ดตอนกินกระแซบถ้าบ่ช่วยกันเฮ็ดเวลากินนี่อยากจะอันคิดคิดหน่อยนึงได้โอ้กินหลายบ่คือตี้เฮาบ่ได้เฮ็ดนะจังได๋ก็สิว่าให้เฮาตี้ <laughs> เนาะนาลาเนาะ
แม่น
<laughs> แม่ละตื้อๆแล้วว่ะ งามน่ารักครับ
เห็นนะคะอิ่มเลยแต่ฟ้าตื้อ
ขอบใจเด้อน้องมั่นคาดองจักบาทเนาะสาวฟาร์มบ่ฮู้เด้ออันนี้ น้องฟาร์มเองกับบ่ฮู้เลยเนาะต้องถาม แม่น้องมันแล้วเรื่องนี้ น้องประตังน่ารักที่สุดแล้วโอ้น่าฮักหมดทุกคนเนาะน่าฮักคนละแบบนี่ บางคนก็น่าน่าไปทางหน้าว่านบางคนก็เป็นเศร้าเศร้าเปรี้ยวบางคนก็น่าฮักแบบตะมุตะมิเนาะงามหมดสุกคนเด้อ ผมอยากกินปลานางฟ้าจะว่ายังไงบ่ให้กินเด้อ <laughs> มามามาเนาะมากินนำกัน นี่ น้องมันบอกให้ไปนอนอยู่อู่ท่ากับบ่ยอมไปยานไฟไฟไหม้ป่าว่าสัตว์ มอบตำแหน่งให้น้องก็ได้บอกน้องว่าเฝ้าป่าเด้อเอื่อยสินอนเอื่อยวินหัวสิโอ
เขาว่าเขาอายนั่นก็หยบเขาอ่ะ
โอ้อายอย่างเด้มีแต่อายแต่น้องอยู่
เพื่อนตัวเองพัดอาย
เงื่อนตัวเองกัน
ว่าไอ้หนมปุ้งไปปุ้งอะ ตอนแรกไปปุ้งอะ
มึงพวกนี้แม่
ปุ้งอะปุ้งใจอะ
เบิ่งดูนี่เอื่อยแม่นคนอื่นเอื่อยยังบ่อายเลย พวกเจ้าเราเป็นเจ้าของเฮือนเราอาย
โทษบ่ โอ้โห โอ้
เอา เอาเฮ็ดจังหยังพวกกันนั่นน่ะ โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้น้องฟาร์มเองก็เฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ายไปไล่ถ้วยแล้วแหละสองสี่หกเจ็ดแปดเก้า
เขาลำหาน้ำยอมจัง
สิบเนาะถ้วยที่สิบแล้วนี่
เจ้ายอมจังไปด้านเส้น
กำลังค่ายนะ นี่ ถ้วยนี้ผู้ใดสิซื้อมาซื้อเด้อ
อันนี้ขนมจีนน้ำยาป้าแม่นบ่บ้านเฮาสิมีแต่น้ำยานี่เนี่ยอันนี้
น้ำยากะทิ
น้ำยากะทิเด้อบ่แม่นน้ำยาป้าอันนี้เป็นน้ำยากะทิกะทิสองป๋อง
น้อยนะน้องโซ่หน่อยคุณจะน้อยโอ้
นี่บวงอยู่พี่
เอาบัวไป
จับจะดีเด้อกุลีเอ้ยตกเด้ล้มเด้
ระวังเด้อ
นี่หาเป็น
อันนี้ให้น้องมันเนาะน้องมันกินหลายๆเนาะ เดี๋ยวน้องมันเอาผักใส่เองเด้อ
น้องจุดไอ้พี่มึงอ่ะอยู่ตรงหนวดท้องอ่ะ แต่ว่ามันมันสิ้นปุงกรีจะเส้นปุงกรีนะอันเส้นอันเส้นนะ
เอา เอาผักใส่น้องมันอยากได้ผักไล่ผักน้อย
เออเออเออ เออเออน่ะหยันปูนปูนมันก็หยันปูน
กินแต่ลูกซีนบ่กินแต่ลูกซีนกับเส้นบ่คุลี่
เส้นทองมาน่าจะมันเนี่ยแต่มันว่าน้ำตาลเนี่ย
อ๋ออันเซ็งบ่บอกไอ้ฟาร์มได้กดบ่ได้เมื่อกี้นี่นะ
น้ำตาลมัน บัวหนมน้ำตาล
แซ่บอยู่บ่
แจกว่า
แซ่บเนาะ นาราแซ่บเนาะ กินบ่หมดแล้วนารานี่เฮ็ดหน้าตาแบบนั้นนี่
นี่ได้จึงไม่เปลี่ยนหาง
อิ่มแล้ว <laughs> เมื่อเราติโอ้นารานี่งานด่วนงานเมาเด้นารานี่ฟ้าว แซ่บเนาะปะตังเนาะ
ไอ้เพิ่นเจ้าน้ำตาลบ่
อ้าวแม่นผู้ได้เอาอันนี้มาใส่ถ้วยฟาร์มตรงแม่อาเซ็งเลย
ได้แล้ว
<laughs> เอาไป
บ่แม่ข้อยบ่ได้เอาแต่มันตกซื่อ
เอามาใส่ถ้วยไอ้ฟาร์มบ่ได้เด้ นี่เซฟ ปะตังบอกว่าเซฟแฮงเซฟหลาย
อืมมาค่ะมันมี
บนโตบอกว่ากินคือคนโสด
คนมีน้ำตาลไหลใส่บางหน้าลายก็กินเด็บ
นี่คนโสดกินอยู่พีว่าซั่นบ่แม่มาร่วมวงกันนาบนโต โลกิ้งกับคนเศร้าดิบนโตกินแบบคนโสดโลกิ้งกินแบบคนเศร้า
ปาดเนี่ยปาดเนี่ย
มากินน้ำผู้สาวพี่นะ
ถ้ามันคือเขา
มีตัวนั้นผูเข้า มีตัวนี้บกคมบันได
ปาดหูใหญ่ไล่จากน้อยโลหมดเด้
มีคนจะใส่น้ำตาลบ่จะเพิ่มความหวานอยู่บ่
พอแล้วว่านแล้วนอนน้องมันเนาะ
น้องมันบ่ใส่ก็ได้น้องมันหวานอยู่แล้ว